สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
วันนี้ อยู่กับช่อง นธี
ผักหวานบ้านสวนเองค่ะ
บ้านสวนเกครับ
วันนี้เราก็จะมาสาธิตการเตรียมดินไว้ปลูกผักนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องทำการกำจัดวัชพืชก่อน ไปกันเล
ไปกันเลย
ย น้องผักหวานจะเป็นคนใช้เครื่องตัดหญ้าส่วนน้องนธีจะใช้เสียมในการถางหญ้านะคะ
อ่า วันนี้คุณแม่มาเป็นตากล้องเองนะคะ ตัดได้นะคะพี่หวานด้วยความระมัดระวัง เด็กตัวเล็กเนี่ยห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ยังตัดไม่ได้ แต่อันนี้เขาพี่เขาปหกแล้ว ใช้ได้คุณแม่สอนให้ใช้แบบระมัดระวัง อันนี้จะเป็นขั้นตอนขั้นตอนไหนลูกขั้นตอนแรกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราต้องทำการตัดหญ้าหรือกำจัดวัชพืชนั่นเองเพราะว่า
อ่ากำจัดวัชพืชออกซะหน่อยแล้วแล้วทีนี้เราค่อยมาถางออก
ใช่
อ่า
ค่อยดึงรากมันออก
ค่ะ
หวังให้โตเป็นป หกก่อนพ่อใช้แบบนั้นนะคะทุกคน แม่หันมาตรงหนูด้วย
อันนี้จะเป็นแผนกถอนหญ้านะคะ มีแผนกตัดกับแผนกถอน อ้าว
งั้นเราขอจบการตัดหญ้าไว้เพียงเท่านี้ อันดับต่อไปเราต้องพรวนดินกันต่อเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เราตัดหญ้าเสร็จแล้วเราพรวนดินกันเลยบา
ฝนจะตกครับ
ย
ขั้นตอนที่สองทำอะไรครับ
ขั้นตอนที่สองคือการพรวนดินค่ะ งั้นเรามาเริ่มพรวนกันเลย
อันนี้พรวนดินนะคะ เด็กๆทำการพรวนดินอยู่ พรวนดินแล้วเราควรตากดินไว้สักประมาณกี่วันดีลูก
สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
อ่า หนึ่งอาทิตย์ แล้วก่อน เออ แล้ว แล้วเราพรวนเสร็จเรา ทำยังไงต่อ โรยปูนขาวไว้หน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะเลย
อ่า โรยปูนขาวไว้หน่อย เพื่อป้องกันเชื้อรา
เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกน้ำมัน
อ่า ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนเราก็โรยปูนขาวไว้หน่อยเพื่อป้องกันเชื้อราเวลาเราปลูกผักอย่างเงี้ย เอ่อ เชื้อโรคเนี่ย เชื้อราเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ถ้าเราโรยด้วยปูนขาวหรือว่าอะไรนะคะ ไตรโคเดอร์มาก็ได้ รองก้นหลุมก่อนจะปลูก มาช่วยกันนะ สองพี่น้องช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ
เรากับนธีก็ช่วยกันขุดคนละแปลงตอนนี้น้องก็กำลัง ขุดอยู่นะคะ
อืม อันนี้เตรียมไว้ปลูกอะไรบ้างลูก
เราจะปลูกพริกกะเหรี่ยงค่ะ
อ่า พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงจะเป็นลูกสีออกประมาณยังไง เหลืองๆส้มๆใช่ไหม
ใช่
อ่า อันนี้เตรียมดินไว้ปลูกพริก
มันจะอัน ประมาณเล็กๆหนึ่ง
อ่า อันนี้เราขุดพรวนแล้วก็โรยด้วยปูนขาวไว้ก่อน แล้วเราก็ค่อยมาขุดหลุมอีกทีนึง
เปลี่ยนกันดีกว่าพี่หวาน
ใช่
อ่า
พี่หวานเปลี่ยนกัน
น้องเหนื่อยแล้วนะคะ
อ๋อ อยากลองขุดบ้าง
ทำไม่
อ่ะ ลองให้น้องขุดบ้างสิลูก
ทำไม่ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เป็นวันหยุดนะคะ เด็กๆก็ได้มีส่วนร่วมในการทำการเกษตร อันนี้ก็จะเป็นช่วงแรกๆ <laughs> เออ ตัวเล็กๆแต่ถือจอบอันใหญ่เบ้อเร่อเลย
น้องบอกว่าเสียมอันนี้ขุดยากกว่าจอบ
อืม อ่า พรวนไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะ อันนี้ก็จะใช้เวลาเวลานานหน่อย เดี๋ยวเราก็มาจบขั้นตอนนี้กันก่อน
เดี๋ยวพอเราขุดได้ครึ่งแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้ขอไปขุดก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายนธีเดี๋ยว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวรอพักเหนื่อยก่อนแล้วก็ค่อยมา
เดี๋ยวถ้าครึ่งแถวเจอกันค่ะ
ทำขั้นตอนต่อไปนะคะ อืม
ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่ปูนขาวเพื่อไม่ให้มันเกิดเชื้อรานะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะต้องเป็นขั้นตอนที่ระมัดระวังที่สุด เพราะว่ามันอาจจะเข้าตาเข้าจมูกได้ ฉะนั้นเราต้องทำการปิดจมูกแล้วก็ใส่ถุงมือ
อ่า พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า
พร้อม เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ปูนขาว พอใส่เสร็จเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ
อ่า เวลาใส่นะคะ เด็กๆอย่าโรยสูงนะคะ โรยต่ำๆ เพราะว่ามันมีลมด้วย เดี๋ยว ฝุ่นเนี่ยมันจะเข้าตาเข้าจมูกได้ อ่า ช่วยกันนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็สามารถใส่พวกปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักไปลงไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการหมักดินไว้ ส่วนของเราเนี่ยจะเป็นปุ๋ยหมัก ที่เราหมักไว้ขั้นต่ำก็ประมาณเดือนหนึ่งอะ เราใส่ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการโรยปูนขาวต่อไปนะคะ โรยให้สุดแถวเลยนะคะ
ค่ะ
ระวังนะลูก ระวังเข้าตากัน ฝึกทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่งเองนะ โตแล้วก็ต้องรู้จักช่วยพ่อแม่ อืม อันนี้ทำไมเราถึงได้มาอยู่บ้านมาทำเกษตรล่ะลูก
เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ
อืม ส่งผลกระทบยังไง ทำให้หนูกลัวใช่ไหม กลัวติดเชื้อโรค <chuckles>
ทำให้ หนูกลัวและที่สำคัญ ก็
ที่สำคัญอะไรลูก
ที่สำคัญ
กลัวติดเชื้อโรคมากกว่าแม่ว่า <chuckles>
ใช่ค่ะที่สำคัญคนก็ตกงาน
ก็เลยคิดว่าย้ายมาอยู่ที่นี่ดีกว่า
ใช่ค่ะ ย้ายมาทำเกษตรเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิด
อืม
ถ้าเกิดว่า และที่สำคัญมันก็มีหนอนมี แมลงระบาดเยอะช่วงนี้ผักปลอดสารก็น้อยลงก็เลย อยากมาทำเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษค่ะ
โอเค เราทำเกษตรแบบอินทรีย์นะ อ่า ใกล้จะสุดหรือยัง ใกล้จะเสร็จหรือยังลูก
ใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆ ทำไมช่วงนี้น้องโรยติดกันจังคะ
อ่าโรยมาถึงตรงนี้เลยนะคะ อ่า โรยมาถึงตรง ตรงนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราทำยังไงต่อลูก เอาคราดมาทำยังไงคะ
เอาคาดมาขูดขูดมันให้มันผสมกันกับดินค่ะ
อ่าเอาคราดมา ทำให้ดินกับปูนขาวเนี่ยมันผสมกันคลุกเคล้ากันนะคะ
แล้วพี่โรยทางนู้นหรือพี่โรยทางนี้
อ่า โอเค พอแล้วเราสุดแถวแล้วนะคะ ไป ไปจัดการเอาคราดทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ คลาดคลาดให้มันคลุกเคล้ากันนิดหน่อยก็ได้ลูก อ่า น้องนาทีจะเอาเสียมมาช่วยช่วยก็ได้นะลูก เอาเสียมเล็กมาช่วยก็ได้นะคะ อ่า
หายใจไม่ออกอ่ะ
อ้าว เอาออกได้แล้วลูก
เดี๋ยวเราจะน้องผักหวานจะไปทำทางนู้นแล้วก็ไล่มาบรรจบกันที่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ อ่า นาทีทับก่อนเลย นั่นแหละ อย่างนั้นแหละลูก อ่า นี่พี่ผักหวานมั่ง
ถ้าเกิดว่าใครใช้เสียมเป็นน้ำหอมนะคะ ก็ให้เอาเสียมทำอย่างนี้นะคะ
อืม ทำอย่างนี้แล้วเราตากไว้สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ แล้วเราก็มาสามารถเอาผักมาลงปลูก
อืม
หรือใครจะใส่เป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ
อืม
ตอนนี้เราก็ใกล้ชนกันแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ โอ้ <laughs> ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จหรือยังลูกทีนี้อ้าว อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเป็นการ เป็นอันว่าเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นการเตรียมดินค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากปลูกผักนะคะ ก็สามารถมาดูคลิปของพวกเราสองคนแล้วก็ทำการ
ทางช่องไหนล่ะคะ
เตรียมดินได้เลย
ทางช่องไหนเอ่ย
ช่อง YouTube ช่องนธีผักหวานบ้านสวนนะคะ พิมพ์ว่านธีเว้นวรรคผักหวานเว้นวรรคแล้วก็บ้านสวนก็จะเจอคลิปของเราสองคนขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราจะจบคลิปแล้วนะคะ น้องนธี
ใช่
อ่า มาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยนะคะ
ถ้าเกิดว่า ใครอยากจะปลูกผักหรือจะเตรียมดินไว้ปลูกผักในสวนหย่อมๆเล็กๆก็สามารถดูคลิปพวกเราได้นะคะ
สนุกใหญ่เลยอ่า
ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย